สวัสดีครับ ยุทธศักดิ์จิตวิสารดวงครับ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ เอกวิศวะเกษตรครับ ภาคสาขาวิชาเครื่องจักรกลเกษตรครับ ที่โครงการของผมครับ หุ่นยนต์อัจฉริยะปรับ สารอาหารเพื่อการเกษตรครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ พวกผมเห็นปัญหาของเกษตรกรในการให้ปริมาณสารปุ๋ยครับมากเกินไปครับ เลยคิดโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาครับ เพื่อตอบโจทย์ให้เกษตรกรครับ หลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวหุ่นจะมีตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดสารอาหารในดินครับ ตัวเซ็นเซอร์จะทำการตรวจวัดณหนึ่งจุดจะทำการตรวจวัดสามครั้งครับ เพื่อประมวลผลหาค่าเฉลี่ยครับ ในการส่งค่า Data ไปให้บอร์ด เพื่อประมวลผลให้สารอาหารเพียงพอณจุดจุดนั้นนะครับ ในการเติมสารอาหารเนี่ยพวกเราต้องผ่านการคำนวณและถึงเขียนตัวซอฟต์แวร์ให้ตัวหุ่นครับ เพื่อหนึ่งแล้วลดค่าใช้จ่ายครับ และถึงลดปัญหาที่ตอนนี้แรงงานคนในการทำเกษตรกรมันลดน้อยลงครับ เพราะคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มาอยู่ในตามโรงงานอุตสาหกรรมครับ มันไม่มีคนไปตอบโจทย์ให้เกษตรกรตรงนั้นได้เลย คิดเป็นตัว product เหมือนว่าตัวหุ่นนี้ขึ้นมาแทนครับ ทดสอบตอนนี้ก็เหมือนว่าตอนนี้พวกผมทดสอบในแปลงแบบ greenhouse ครับ แต่การทดสอบก็ตอนนี้อยู่ใน ได้ผลที่ตอบออกมาก็คือได้ เก้าสิบห้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ในการประมวลผลเมื่อเทียบกับแรงงานของคนครับ หนึ่งมันช่วยให้ เราสามารถให้สารอาหารแก่ดินอะไรเติมมาให้ความถูกต้องและแม่นยำครับ และเร็วกว่าคนครับ แล้วสองก็เหมือนว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกรที่ให้ปุ๋ยที่มากเกินเกินกว่าความจำเป็นของความต้องการของดินครับด้านหนึ่งครับ เก็บค่าไอ้พวก Data ว่าณจุดนี้มีสารอาหารมากน้อยเพียงใดครับ แล้วสองก็คือให้ ปริมาณสารอาหารที่เหมาะสมแก่ เหมือนแปลงดินที่ต้องการนะครับ เพราะปลูกว่าต้องการปริมาณสารอาหารเท่าเท่าไหร่มากน้อยเพียงใดครับ เราก็ตอบโจทย์ให้เขาตรงนั้นนะครับ ผลที่คาดว่าจะได้รับก็หนึ่งครับ ผมมองว่าเหมือนว่าการ ปลูกพืชสักอย่างเราต้องให้ปริมาณสารอาหารแก่พืชที่พอดีครับ มันช่วยให้การเจริญเติบโตของพืชเจริญได้มากยิ่งขึ้นครับ ก็เหมือนว่าทำการ research อาจจะ research ทั่วๆไปมันก็ มี บทความบอกว่าการที่ให้สาร แก่พืชที่เหมาะสมและพอดีจะช่วยให้การเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นครับ ตอนนี้พวกผมมองว่าช่วยลดปริมาณสารเคมีที่ตกค้างในดินนะครับ เพราะการที่เราให้มากเกินไปพืชดูดสารอาหารแล้วยังเหลืออยู่ มันก็ตกค้างในดินครับ แต่ถ้าเราให้ความเหมาะสมและพอดี มันก็ดูดสารเคมีออกมาใช้และ สังเคราะห์เป็นอาหารของมัน และถึงมันจะลดเรื่องการ เหลือของสารเคมีในดินตกค้างเนี่ยได้มากครับไอตอนนี้พวกผมเหมือนว่าไปนำเสนอเป็นโปสเตอร์ให้คนอื่นได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้เกษตรกรสามารถ เอาเครื่องจักรหรือ machine มาช่วยในการเพาะปลูกมันจะเพิ่มผลผลิตได้ครับ ในโครงการพวกนี้ครับเหมือนว่าเป็นตีแผ่ให้คนอื่นรู้ครับหนึ่งก็เหมือนว่าอยากให้เกษตรกรได้มาศึกษาเหมือนว่าเขารู้ว่าอ๋อมอมอของเราสามารถตอบโจทย์การให้ปุ๋ยของเขาได้ให้เขามาขอความรู้จากเราและถึงเราเป็นเหมือนว่าเป็นผู้ถ่ายทอดสารและความถูกต้องการให้สารอาหารแก่ดินนะให้กับเกษตรกรครับอ๋อตอนนี้พวกผมอ่ะก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาครับและถึงเห็นแล้วว่าการเจริญเติบโตที่ดีก็คือการให้สารที่เหมาะสมพวกผมก็เลยตีตีโจทย์ขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงให้เหมือนว่าพ่อแม่ของเราสะดวกสบายในการทำงานไม่ต้องเหนื่อยมากครับก็เลยคิดโปรเจกต์นี้ไปครับตอนนี้ก็เหมือนว่าตอนนี้พวกผมทำโปรเจกต์ตอนนี้พวกผมใช้แบตเตอรี่แต่การลดโลกร้อนของพวกผมผมคิดว่าการที่เอาแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงไปต่อในหุ่นยนต์เราก็ไม่ต้อง เกิดการผลิตกระแสไฟฟ้าไม่ต้องการชาร์จกระแสไฟฟ้าครับมันจะช่วยลดโลกร้อนได้มากเลยครับ เพราะเหมือนว่าเราได้พลังงานจากธรรมชาติและถึงก็หมดไปครับมันก็เหมือนว่านำพลังงานที่มีอยู่มาใช้เป็นพลังงานทดแทนครับไม่ต้องสร้างกระแสเพิ่มขึ้นครับ เกษตรกรใช้ตอนนี้คือเหมือนว่าถ้าเป็นแปลงใหญ่ๆคนจะนำเครื่องจักรเหมือนรถแทรกเตอร์อะไรไปครับมันเป็นเหมือนว่าการสิ้นเปลืองพลังงานครับเหมือนเอาพลังงานน้ำมันมาใช้ครับแต่นี่เราใช้เหมือนว่าถ้าเป็นเซลล์ไฟฟ้าอะไรมันลดน้อยและมันถูกกว่าน้ำมันครับเพราะตอนนี้ก็น้ำน้ำมันมันแพงมากครับและค่าไฟฟ้าของเรายังถูกอยู่เราก็เหมือนว่าช่วยในการลดการนำเข้าของน้ำมันอะไรได้อีกทางหนึ่งครับ ก็พวกผมมอง เห็นแบบนี้ครับพวกผมเป็น field ของเครื่องจักรกลครับผมคิดว่าการใช้เครื่องจักรกลที่มากเกินไปมากเกินกว่าเหตุนะครับมันช่วยให้เกิดความร้อนในส่วนนั้นนะครับแต่เหมือนว่าถ้าเราทำเครื่องจักรสีเขียวใช้พลังงานเหมือนว่าเป็นพลังงานของธรรมชาติมาหมุนหรือทำงานของเครื่องจักรเนี่ยมันจะช่วยลดโลกร้อนนะตรงนี้ได้มากเลยครับ อ๋อครับส่วนการทำงานของเครื่องครับเราจะมีตัวเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดดินครับเพื่อทราบปริมาณสารอาหารที่ณตรงนั้นมีปริมาณสารอาหารมากน้อยเพียงใดครับและถึงจะส่งมา ตัวบอร์ดครับเพื่อประมวลผลและถึงให้ปริมาณสารอาหารแก่ดิน ให้ความถูกต้องและแม่นยำมากขึ้นครับจะมีส่วนของสปริงเกอร์ตัวนี้ครับข้างหลังนี่ครับมันจะเป็นการให้ปริมาณสารอาหารปุ๋ยครับโดยการเป็นสปริงเกอร์ครับปุ๋ยที่เราใช้เป็นปุ๋ยน้ำครับหาได้ตามท้องตลาดครับแล้วแหล่งพลังงาน ของพวกผมเลือกใช้แบตเตอรี่ครับเป็นลิเธียมแบตเตอรี่ครับเพื่อเพิ่ม ความยาวนานในการทำงานแต่ละครั้งครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ